Blu Balcony Podcast สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับโบโบพัชรดาสุรภาพค่ะ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องศาสตร์ของตัวเลขไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ หรือว่าเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา และความหมายของตัวเลขนั้นจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไง วันนี้โบมีเพื่อนที่สนใจในเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขค่ะ อยากจะมาแชร์เรื่องเบอร์โทรศัพท์ และประสบการณ์จากการเปลี่ยนเบอร์ จากเบอร์เก่าเป็นเบอร์ใหม่ จะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง สวัสดีค่ะบุ๊ก
สวัสดีค่ะโบโบบุ๊กนะคะสุธิดาสุขมงคลค่ะ
ค่ะ บุ๊กเชื่อเรื่องศาสตร์ของตัวเลขไหมคะ
คือจริงๆเมื่อก่อนนะไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบมันจะมีผลต่อชีวิตเราได้ยังไงอะจนวันหนึ่งมาเจอเพื่อนคนหนึ่งค่ะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จากคนที่ใจร้อนมากๆอะคือกลายเป็นคนใจเย็นไปเลยอะก็คือแบบว่าเออเห็นความเปลี่ยนไปจริงๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะไหนลองดูหน่อยซิเปลี่ยนลองดูหน่อยอะคุยกับเขาแล้วก็แบบเขาก็พาไปเปลี่ยนที่มาบุญคลอง
อืม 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 อืม
ร้านร้านหนึ่งแล้วก็เบอร์เก่าเนี่ยเป็นเบอร์ที่แบบมีเลขเจ็ดเจ็ดซึ่ง
อืม
เขาก็บอกว่าเจ็ดเจ็ดเนี่ยนะไม่ดีเลยถ้าผู้หญิงใช้เนี่ยคือจะมีปัญหาแบบสุขภาพหนักหน่วงแล้วก็แบบนู่นนั่นนี่ซึ่งตอนนั้นอะก็คือเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นก็คือ Hi Hello Friend โรงพยาบาล <laughs> คือเข้าบ่อยจริงแล้วก็แบบตัดสินใจว่าเออเปลี่ยนละกันแบบอยากให้ชีวิตดีขึ้นน่ะก็เลยแบบเปลี่ยนคราวนี้แบบเขาก็เลยถามว่าอ่าอยากได้เรื่องอะไรเราทำงานอะไรเราก็แบบจะได้แบบให้มัน
อืม อืม
support เนาะกับอาชีพของเราอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาไปว่าโอเคทำงานเป็นแอร์ค่ะแล้วก็นั่นนี่เขาก็อ่ะอย่างงี้ต้องเจอผู้คนใช่ไหมเขาก็เลยให้เบอร์เป็นแบบเมตตามหานิยมมาก็คือเบอร์สองสองสี่ที่แบบว่าคนจะแบบคอยแบบเออรักเราช่วยเหลือเราเอ็นดูใช่เมตตาเราอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มความเสน่ห์เบาๆด้วยแล้วก็เลขอะไรอีกอะเลขหกเงี้ยแล้วนี่คือ double เลยหกหกถูกค่ะหกหกเสน่ห์แร
อืม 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 เอ็นดูเรา อืม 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 หกหก เออ
งซึ่งก็ไม่รู้แรงจริงหรือเปล่า
อ่ะ แรงอยู่
แรงอยู่แปลว่า
<laughs> ก็แรงไงเออ
เอาแรงก็ได้งั้นต้องบอกว่าแรงอย่างนี้
ใช่
ซึ่ง
เฮ้ย จริงๆ เรารู้มาว่าเรื่องเลขหกอ่ะ เป็นเลขที่เกี่ยวกับเขาเรียกอะไร เสน่ห์
เออใช่ความรักอะไรอย่างงี้เนาะแบบคนเข้าหาเออซึ่งก็รู้สึกว่าอืมก็พอมีบ้างก็ได้
ดีเป็นเลขที่ดีนะ
<laughs> เออ
เอออ่ะ
ใช่
เพื่อความสบายใจก็เปลี่ยนใช่ไหม
ถูกอ่ะใช่ก็เลยเปลี่ยนแล้วก็เออชีวิตก็ดีขึ้นนะจากที่มีโรงพยาบาลเป็นเพื่อนก็ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นแบบว่าอ่ะห่างหายกันไปบ้างแล้วก็แบบช่วงนี้ก็ไม่มีเลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยแล้วก็ไม่อยากไปด้วยเนาะอย่าไปแหละดีแล้วอืมใช่แล้วคือของโบโบนี่คือโบโบก็เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหม
อืม เชื่อนะเราเรารู้สึกว่าคือจริงๆเราเปลี่ยนมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าคือเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเป็นสิบปีแล้วแล้วแล้ว
อ๋อนานจริงนานจริง
โดยที่เราไม่รู้เลยว่าตัวเลขที่เรามีที่เราเปลี่ยนมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะมันจะมีผลต่อชีวิตเราตอนนี้เพราะว่าพอเรากลับมานั่งดูว่าเฮ้ยเลขที่เราเปลี่ยนไปตอนนั้นคือแค่อยากเปลี่ยนไม่ได้คิดอะไรมากแค่ search เบอร์มงคลว่าเออเบอร์อะไรแล้วพอเราเปลี่ยนปุ๊บจนมานั่งคิดในวันนี้แล้วมานั่งจับคู่หาผลรวมนู่นนั่นนี่ปรากฏว่าเฮ้ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเลขหกเลขสองใดๆแบบอ่ะอย่างสองเก้าเรามีสองเก้าอย่างเงี้ยเออเขาจะพูดถึงเรื่องที่แบบการแบบทำงานที่เกี่ยวกับบันเทิงหรือว่าการเป็นนักร้องใช้เสียงอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งมันก็สอดคล้อง
อ่า อ่า อืมอืมนี่ก็คือตรงเลย
ใช่เราเราเราไม่รู้เลยนะว่าว่ามันจะเป็นแบบนั้นอะจนวันนี้
ซึ่งบางทีเนาะมันเหมือนแบบว่าช่วงชีวิตด้วยเนาะเหมือนเลขนั้นอาจจะ
ใช่
support เราในช่วงชีวิตไหน
ถูก
ที่มันแบบว่าเออแบบลิงก์กันกับเลขที่มัน support ส่งเสริมกันในตอนตอนนั้นอะไรเงี้ยบางทีเปลี่ยนไปบางคนก็อาจจะยังไม่รู้สึกก็ได้เพราะบางทีอะ
อืม อืม
เลขนั้นอาจจะยังไม่ได้ส่งเสริมเขาในปัจจุบันของเขาอาจจะต้องรออนาคตเนาะว่าแบบเออเผื่อมีผลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของบุคคลอะแต่นี่ก็แอบเชื่อเบาๆนะอืม
ถูก อืม อืมเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการเชื่ออย่างน้อยแบบพอเราเชื่อแล้วอะการกระทำทุกอย่างมันก็เออส่งผลตามมาหมดทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน
ใช่ มันก็มีความจิตวิทยาเนาะ เหมือนเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราต้องดีอะแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนเราก็อาจจะทำตัวดีขึ้นด้วย เหมือนแบบว่า
เออ
เพื่อให้มัน support กับ่สิ่งต่างๆ
ใช
แล้วก็เรามาระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมใช่เหมือนประมาณว่าสมองสั่งให้เราคิดว่าดีแล้วสิ่งที่ทำมันก็เป็นผลต่อจากสิ่งนั้น
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นมันก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นกำไรของชีวิตเนาะมันเป็นสิ่งที่ถ้าเชื่อแล้วมันดีก็ถือว่าดีเออ
ใช่ ใช่ ก็ทำต่อไปได้ถ้าเป็นอย่างนั้น อืม ใช่ใช่
อืม ค่ะก็รู้สึกสนุกมากเลยที่ได้ฟังประสบการณ์ของบุ๊กในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะเพราะว่าการที่เรามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขมงคลต่างๆก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักมันมีปัจจัยอื่นอยู่ด้วยเช่นสิ่งที่เราเจอในทุกๆวันทำให้เราเปลี่ยนแปลงหรือว่าสังคมหน้าที่การงานที่เราอยู่ก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความคิดส่งผลทำให้การกระทำเราเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่โบและบุ๊กก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สนุกมากเลยนะคะบุ๊ก
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบชวนมาคุยกันเรื่องนี้อืม
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับฟัง Blu Balcony Podcast episode ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ในหลายช่องทางค่ะ ทั้ง Facebook Page Instagram และ YouTube Channel แล้วพบกันนะคะ Blu Balcony Podcast.